มันท่วมทั้งหมด3รอบครับก็คือรอบแรกเนี่ยครับผมก็ได้ไม่ซื้ออุปกรณ์ซื้อไม่ทันนะครับก็น้ำก็เข้าบ้านระดับประมาณหัวเข่าเพราะว่าตอนเช้าน้ำลดลงนะครับพอเอาปิกอัพนะครับออกไปได้ก็ ไปซื้ออุปกรณ์มาก็ไปซื้อเครื่องปั่นไฟ ผ้าใบมาแล้วก็อุปกรณ์เหล็กนะครับแล้วก็รีบเข้ากลับมาที่บ้านแล้วก็รีบมาทำนะครับกับแฟนก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็ทำที่กั้นนะครับทั้งประตูด้านนี้แล้วก็ประตูโรงจอดรถทั้งสองด้านเสร็จก็ใช้วัสดุก็คือใช้ก้อนหินในบ้านนะครับที่แต่งสวนก็ทับบริเวณด้านล่าง แล้วก็แป๊บเดียวน้ำก็ขึ้น ก็ท่วม ระดับประมาณ70เซนก็น้อยกว่ารอบแรกเนี่ยประมาณ10เซนแล้วก็มีท่วมรอบ3อีกก็น้ำไม่เข้าบ้านเลยครับก็จริงๆแล้วนะครับในลักษณะการเตรียมการแบบนี้นะครับก็ในพื้นที่ที่น้ำไม่สูงมากนะครับก็สามารถทำได้นะครับที่มีกำแพงแข็งแรงก็สามารถทำได้นะครับแต่ในลักษณะพื้นที่นะครับที่ท่วมสูงนะครับเราก็ควรฟังประกาศเตือนนะครับจากหน่วยงานของรัฐหรือรัฐบาลนะครับก็เมื่อมีคำสั่งให้อพยพก็ควรทำตามนะครับ